ก็ขอกราบเลยนะเรื่องผมนะบีม Nattawat ครับวันนี้ไปเล่น Blox Fruits นะครับ จากที่คนนั้นเออขอให้ผมสอน combo ผลมังกรไม่ให้ผมนะครับ เอ้ยมีคนมาให้ผมสอน combo มังกรเนาะ แต่ว่าผมแค่สอนผมไม่ได้ใช้จริงเพราะว่าวันนี้ผมจะมาเล่นปืนพิษเนาะ ของก็ตามนี้นะครับ แต่ที่จริงอะที่จริงคลิปเนี่ยที่จริงคลิปเนี่ยจะเป็นคลิป The Mimic เว้ยแต่ว่า เล่นไปเล่นมาแม่งเด้งพึบเลย แบบ chapter สี่อะที่เรากำลังจะจบแล้วอะแม่งเด้งพรึบเลย ก็ ตามนั้นฮะ ของก็ตามนี้นะครับ ปืนนี่ไม่ซีเรียสนะเพราะยังไง combo นี้ไม่ได้ใช้ปืนนะครับ และของก็จัดไปครับ หนึ่งนะครับ
ลงโพสต์
ทำยังไงก็ได้โซมาไม่ใช่โซก็ได้นะครับ แล้วก็ โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ผิดพลาดผิดพลาดทางเทคนิค รอ skill รีนะครับ ไม่ได้มังกรนานแล้ว นะครับ skill นี้ กดให้คิดสังเกตมองจับลง นี่ ประมาณนี้ครับเอาไปใช้กันได้นะครับ ปกป้อง ครับ ไปครับ ไปกลับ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 ผมต่อแค่นี้แหละ
บีมบีมบีมสิบ M สิบ M
อู้กำลังเข้ากำลังเข้ากำลังเข้า โอ้โห ทุกคนครับ
สิบ M ตึงมากสายปืน
เอา ก็ได้เลยสิพูดเงี้ย กูแม่นกว่าแค่นั้นแหละ เดี๋ยวกูเปิดออดเบมเลย เดี๋ยวกูเปิดเอ็มบอทเลยแบบเนี้ย
ออกแล้วอ่ะออกดู
ผมพูดเล่นครับ ผมไม่ได้เปิด aimbot ผมไม่ได้เปิด aimbot เหมือนมันจะตั้งเป็นสามกีบบอกแต่ว่ามันลืมทำเออเป็นตัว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 ใหญ่อะ เออ กงตามสั่ง คิริงอีก มาครับเดี๋ยวผมไปเล่นปืนพิษครับ ของปืนพิษก็มีตามนี้ ตามนี้เลย จัดไป ไอ้เฮ้ยไหนวะ ไอ้เหี้ยไหนนู่นนี่งอยนี่งอย มันบอกร้านชัวร์มันไม่ได้บอกเลยนี่วะมันเล่นสายอะไรอะมันเล่นมันเล่นเผาอะไรป่อง
ไม่รู้
อุ้ยแรงแรง
รูมนะเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
ทำงานเป็นทีม แบะเอ้า สุเพร
เอ็ม เอ็มก่อชัวร์
เอ้า ต้องเห็นค่าหัวเท่าไหร่ มันมันมันมีคนเสือกอะ
เดี๋ยว
มันวิบวับอ่ะ กูโดนกูโดนกูโดนไม่เอาหรอก ทำการเปิดเผาเลยไม่คิดมาก ตาย เออเมื่อกี้นะมีความแม่นกูมีอยู่ ต้องรับผลสอบมึงจะไปโรงเรียนไหม ถ้าบอก
ไปมั้ง ไปมั้ง
สิบเอ็มตายสิบเอ็มตาย
ถามได้ไง
ปืนพิษกูแรงจังวะอุ้ยสิบเอ็มออกไปแล้วอ่ะไม่หนุกเลย อู้นิ้วกลางเอ้ยไม่ใช่ดินิ้วนิ้วโป้งกับหัวเลยอู้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อู้มันบอกเราทีมอ่ะไอ้สัส
ขวาขวา
มันถูกไหมมาร้องผมคุณมาร้องผมทีมแบบเนี้ย อ่ะฮะ โคตรดิ้นอ่ะ มันดิ้นนะป้องทำไงดีวะ อืมจับมันน็อกน้ำแล้วถ้าเป็นปลาต้องจับมันน็อกน้ำ
อย่างงี้
เยอะไม่มีคลิปลงนะ
ฟิน เบียม
เอาเร็วเลย กูได้เยอะแล้ว ออกเกมแล้วครับไอ้ไอ้เหลือเอายังไม่ ยังยังไม่ยังยัง ยังไม่ออกเกมนี่ เจ้าเป็นใครเออ วิธี เอฟ เอฟ อ่ะมันต้องเล่นปืนแบบให้คมๆเว้ย คุณรู้จัก เอฟ เอฟ ไหม ไม่รู้จักแล้วล่ะไม่ใช่เกมเกมดังเนาะ
วนกินกี่มึงบัก
มองมองยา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  ไอ้ยายา โดน มึงอย่ามองเกงกี่ดิป้องกูมองไม่เห็น เครื่องตกเครื่องตก
ยิง โอ้
แผลซูเพก
อีซี่
ยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเจะอู้ทีมเมอร์
ไม่ได้เขียนพูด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 ิ
ทีมเมอร์อ ว อู้คุณจะเขียนว่าวิบวับหน่อยไม่ได้ ป้องเลยกูสามสามแล้ว
ขอเขาเนี่ย นี่ไงไอ้ที่กินกูคุยกูแม่นจัด
กูไม่สนเวลหรอก เท่าไหร่กูก็เอาหมด มอบซะ เจ้าตายด้วย กูไม่ฆ่ามึงหรอกไอ้เหี้ยฆ่าไปกูก็ไม่ได้ฆ่าหัวหรอก อะไรคือซันใครชื่อซัน โอ้ยไก่โซนอู้ มันบอกว่าโดดแต่ว่าเป็นรอ ไก่โซน ไก่โซน ไอ้ป้องไอ้เหี้ยนี่เปิดเอาที่มันรีตัวหนีมึงอะป้อง ไอ้เหี้ยนี่ไง ไอ้เหี้ยนี่ไงเอากูข้ามไปตอนไหนวะ ครับตอนนี้ครับผมเจอคนจะเทรดผลนะครับมาดูกันว่าเขาจะหาอะไรข้อเสนอมา
แล้ว
เพื่อแลกกับมังกรของผมหาข้อเสนอมาแบบตึงๆห้า เขาไม่ต้องการมังกรครับเขาต้องการโมชิ โมจิอา อูเขาน่าจะไม่อยู่แล้วครับ โอ้โหโอ้ยภาษาได้เสียข้อเสนอสุดสุดจริงไม่ใช่
หลายรอบแล้วนะ
มันก็ยังให้เราฆ่าเนาะมันออกอย่างวะ
เออ ตอนนี้ไม่ร้องหลุมแหละ
มันหน้าแตกไงมันร้องระลุมแต่ว่าพอพอเจอคนเดียวมันก็ไม่ไหวมันก็เลยแบบหน้าแตก
นี่ไงนี่ไงหมื่นหกหมื่นหก
มึงลองเออเอา one for all ดิป่อง all for one ดีสัตว์ one for all
เฮ้ยเฮ้ย
เรืออะไรวะ
ข้างหลัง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 
ไอไอท่าไอท่าของเออเดกูมันชื่อ one for all หรือ all for one วะป่อง
มันพอ ตายแล้วตายแล้ว
เข้ามาเมื่อกี้แม่งก็ตายแล้ว เข้าไปเพิ่งเข้าเกมมาเลยป่อง
เทียเมอร์ ฮะ ทีมเมอร์ คือ วี สี่ เป็นเพื่อนกูเหรอ
ไม่มันถามว่า teamer มันเห็นกูทีมตอนไหนวะ ไหนกูไหนย้อนกลับไปดิ เฮ้ยมัน teamer ยังไงมันเอาอะไรดูวะ ไอสัตว์ มึงร้องกู teamer เหรอวะ หรือกู teamer จริง นี่ไง teamer teamer ไหมล่ะ เห็นถามหา กงสองสอง มันโดนช็อต
หนอ
เอา มันจะร้องมันจะร้องมันจะร้องอู้มันไม่ดิ้นว่ะมันแค่บอกว่าโลอู้
easy easy อุ้ยดินจริงแล้วดินจริงดิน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 
อู้มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นอู้
กูเหรอวะดิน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  โอ้ดินแล้ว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 
โอ้เหมือนมันอะไอ้ยังมัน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 เออ มันมาร้องเราลุมมันก็ยังจะออกมาให้เราลุมตายแล้วแล้วก็มาร้องเราลุมอีก ถ้ามันร้องเราถ้ามันร้องว่ามึงลุมมันนะ กูจะหัวเราะเป็นภาษาขมองคำคำเมมให้ดู หัวเราะเป็นภาษาคำมีให้ดู ฆ่าหมด ไม่ว่าจะเป็นคน เอ เอฟ เค กูฆ่าหมดไม่สนลูกใคร เฮ้ยอีเวลพันแปด ยังได้ค่าหัวมันอยู่ เผาอะไรวะเผามนุษย์ อูกูฆ่าหมดไม่สนลูกใครอู้ไม่ตายเฮียเอ้ย
วาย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 
เฮียพาพาพาอาละวาด
จริงมันเอาจริง
เอ้า มันไม่ได้วะต้อง
จริงก็เฮียแล้วแม่งฝีมือ
มันต้องเวลพันหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบถึงจะได้ค่าหัว
แปลงร่าง
ลาเซอร์ตุ๋ยนี่หว่าเฮียซีซีจัด
นี่ไงนี่ไง easy easy easy
โซเคนแรงจังวะ skill แรกก็จะห้าพัน skill สองที่ผู้ผิด มันบอกลน ลน
easy
ลน ทำไมมัน warp ได้วะ จะได้ผ้าคลุมหนวดดำวะ
ไก่
กูไม่แลกหรอก What the What the dad เลน เฮีย What the dad เลน มันถามว่า
มึงดู
มันถามว่าน่าจะแนวแนว
ค่าหัวแคนมันน้อยค่ะหัวแคนมันน้อยกว่าแคนเรา
is double damage
มึงดูแคนมันดิบีม
โอ้เราเยอะกว่าล้านหนึ่งวูกากากากอู
นูบนูบนูบ easy easy easy
easy กากความโง่
หืม
เออนะครับสำหรับใครที่อยากเข้า clan ผมนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ใต้ ไม่ใช่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซให้ใต้ description นะครับ เพื่อมาติดต่อขอเข้า clan นะครับ clan ผมไม่ต้อง test นะครับ แค่คุณมีค่าหัวสามล้านขึ้นนะครับ ผมจะรับทุกคนเลยนะครับ มาเป็นครอบครัว น่าเป็นครอบนะครับมาเป็นครอบครัวเสือกกับผมนะครับ <laughs> แต่ว่า ตอนนี้นะครับ clan ผมขาดสองคนนะครับ ไม่ไอ้เหี้ยใครออก clan ไม่ต้องสองคนเลยวะ อายุไม่เกี่ยวนะครับ ใส่เดี่ยวได้หมดนะครับ ถ้าใครอยากเข้า clan อะไรอ่ะ <laughs> อายุไม่
ไม่ต้อง test แคนนะครับ
ไม่ไม่ test
test clan ไหมวะบีม
ไม่ต้อง test หรอก clan ผมเนี่ยครับ ไม่มีฝีมือก็เข้าได้ครับ อาจจะมีกลุ่มให้เข้านะครับ กลุ่มให้เข้าเล่น ครับ เล่นด้วยกันนะ แต่ว่าตอนนี้ clan ผมยังไม่มีเซิร์ฟวีแต่ว่าอนาคตมีแน่นอนครับ นี่เป็นไง พูดสลอระดับกู เฮ้ยแปด
มันมีคนอยากเข้าไหมล่ะ
เอ็ม อ่ะ ไอ้โดนอ่ะแปดโอ้ยแปด เอ็ม ออกสิบ เอ็ม ก็ออก โอ้ย เข้าอยู่แล้วคนติดตามกูเยอะอยู่แบบสองร้อยคน
เฮ้ยเอาเอามันเอามัน
ถ้าถ้า
เอ้ยบีมบีมบีมให้พี่กูให้พี่กูให้พี่กู
เอาเอาเหี้ยอะไรล่ะ
เปิดเหรอ
ถ้า clan ผมนะครับเออคนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถีบเมื่อไหร่วะ
clan แบบข้างแบบคนเต็มผมก็จะทำสาขาสองนะ
ตีไม่ได้ทำไมตีไม่ได้
พี่ไม่พี่กูให้พี่กูให้พี่กู พี่กู
ทำสาขาสองด้วยนะป้องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสาขาสองเดี๋ยวกูให้มึงดูแลเลย
เอ้ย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  เอามันเอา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 โอ้ยพี่กูจะฆ่าได้ไหมเนี่ยโอ้
อู้ อู้ไม่ ไม่หวีไม่
โอ้ โอ้
เอามาเลยเนี่ยเอามาเลย
<laughs> ขัดใจเหรอป้องป้องขัดใจเหรอ
สามสามแล้ว
เลยอ่ะ
โอ้
เอามาเลย
โอ้
ปกป้องรู้สึกขัดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่าเอามาเลย
โอ้ เออ
เอามาเลย
สามสามแล้ว
ป้อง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 มาเฮียนี่ป้องป้อง
เขาบอกอ่ะ
ขึ้นมาช่วยกูหน่อยมันบอกบรา
เล
ป้องมาเอาช่วยกูหน่อยอยู่บนเออแมนชั่นโอ้ไม่ต้องละ
อะไรอะ อะไรกันบอกว่าเบร
น่าจะเขียนว่าบาร์
ไอ้สุดมาแต่คือเธอ
แต่ว่าตัว U กับตัวตัว U กับตัว E ก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย
ไงวะ
ไอ้ป้องป้องเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูดักข้างในเอง มึงเข้าไปข้างในเออเดี๋ยวไฟมันโก้นะ
มันดัก โอเค
ตายไหม
บีมบีมเรื่องมันเหลือนิดเดียวแล้วเรื่องมันเหลือนิดเดียวแล้ว
ห้า เอ็มนี่หว่า
สวย
ห้า เอ็ม นี่หว่า เข้ามาตอนไหนวะ
ไม่ได้ตึงหรอกบอกเลย
ผมการผมต้องการสองคนนะครับรับ สิบเอ็ม
กองกอง
ด้วยยิ่งดีนะครับ แต่ถ้า สิบเอ็ม
อืมสิบ เอ็ม มันดีมากนะครับโอ้โหผมรับแค่สามสิบ เอ็ม นะครับผมรับแค่
แล้วก็เดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แล้วก็จะมีดิส
เออห้า
Discord ครับ Discord ให้
ห้าเอ็มขึ้นครับห้า เอ็ม ขึ้นห้า เอ็ม ขึ้นห้า เอ็มขึ้นให้เข้าแน่นอนครับ
อืม ไม่ สาม เอ็มก็สาม
ดูนี่
เอ็ม สาม เอ็ม ขึ้นดี
เอ้ยห้า เอ็ม ก็ได้
แล้วก็ขอคนแบบนิสัยนิสัยแบบดีๆนะครับไม่เลื้อนนะครับแต่ถ้าโดนเลื้อนก่อนก็เลื้อนกลับไปเลยครับเออตามนั้น
อย่าแค่
<laughs>
อย่างผมนะครับโดนเลื่อน นี่ไง ว้า
มันเปลี่ยนชื่อแคนได้ไหมวะ
โอ้กูโดนลัด เอ้า เอ้า
เฮ้ยมันมันตัวตลกใส่มึงว่ะป้อง
เอ้า อะไรวะ ไอ้กูโดนลัด
<laughs> กากอยหัวเราะสะใจ
ตัวตลกอะไรน้อง อีเหี้ย ไอ้เหี้ย
แต่ว่าแค่นี้ไม่ได้บอกตัวตลกนะป้อง แจ็คเป็นคาวบอยอุ้ย
ไม่ใช่ รู้อยู่
skill เดียวสี่พัน buff มาหา
ไอ้คนที่กูโดนลัดนั่นแหละ
buff มันต่างกันวะน้องนั่นแหละ
นี่ไงลาดกูเหรอ
เฮ้ยป้อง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 ไม่มึงเลือนไอ้สัส
easy มันเลือกที่กูก่อนไง
กู
สอนไปแล้วเออ สอนไปแล้วไง สอนไปแล้ว นี่โอ้ยเหี้ยโดนได้ไงวะ เอ้า
มึงทำทำไมเนี่ยโอ้
อีกแล้ว
มึงฆ่าหัวกูนะ
แป๊บนึง
ไอ้หน้าหี
เดี๋ยวกูเปลี่ยน
สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากที่ตัดคลิปจบแบบโง่ๆแบบนี้เพราะว่าที่เพลสโดนไอ้ป้องฆ่าตาย